ทีนี้ หลักเกณฑ์ในการเลือกกรรมฐานข้อต่อไปก็คือเรื่องของขีดขั้น ของความสำเร็จที่กรรมฐานนั้นๆจะให้ได้ เราก็มาดูว่า กรรมฐานไหน จะให้ได้ผลสำเร็จในการปฏิบัติได้แค่ไหน ซึ่งก็คือเราจะดูว่าให้ได้สมาธิขั้นไหนนั่นเอง ก็ดูตามลำดับกรรมฐานที่ให้ผลสำเร็จ มากที่สุดได้สูงสุด ก็คือให้ตลอดตั้งแต่สมาธิขั้นต้นไปจนถึงจบฌาน สูงสุด เราพูดกันว่าได้จบฌานสี่ กรรมฐานที่ให้ได้ผลถึงสูงสุดในนี้ก็คือกสิณสิบกับอานาปานสติรวมเป็นสิบเอ็ดอย่าง แล้วต่อไป ที่ให้ได้ผลรองลงมา ได้เฉพาะฌานที่สี่เท่านั้น อันนี้ก็คืออุเบกขาพรหมวิหาร ในพรหมวิหารสี่หรืออัปปมัญญาสี่นั้นข้อสุดท้ายคืออุเบกขา อุเบกขานี้ ก็ให้ได้ฌานสี่ ฌานที่สี่ไม่ใช่ฌานทั้งสี่เพราะว่าอุเบกขานั้นมีใน ฌานที่สี่ นี้สำหรับผู้ที่บำเพ็ญ พรหมวิหาร เป็นกรรมฐานเนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนกรรมฐาน เป็นกรรมฐานข้อแรกๆอาจจะเจริญเมตตาหรือกรุณามุทิตามา พอข้อสุดท้ายเราก็จะมาได้ถึงฌานสาม ได้สูงสุดแค่นั้น แล้วต่อจากนั้นก็ต้องเปลี่ยนมาใช้อุเบกขาพรหมวิหารได้ฌานที่สี่หมายความว่า อุเบกขาพรหมวิหารนี้เป็นเฉพาะเจาะจงฌานที่สี่เท่านั้น นี้ต่อไป ที่ว่า ได้ฌานที่หนึ่งถึงสาม ก็พูดพร้อมกันไปแล้วกับ อุเบกขาพรหมวิหารนั้น ได้แก่พรหมวิหารสามข้อต้น พรหมวิหารสามข้อต้นเมตตากรุณามุทิตาก็จะ ให้ได้มาจนกระทั่งถึงฌานที่หนึ่งที่สองที่สาม พอถึงฌานที่สี่ก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นอุเบกขาอย่างที่ว่าแล้ว นี้ต่อไป กรรมฐานที่ให้ผลรองลงมา คือได้แค่ฌานที่หนึ่งที่เราเรียกว่าปฐมฌาน ก็จะมีหลายอย่าง ได้แก่อสุภะสิบ ที่พิจารณาซากศพสิบ อย่างนั้นได้อย่างมากสูงสุดก็ได้แค่ปฐมฌาน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือกายคตาสติ สติที่ไปในกายหรือสำรวจร่างกาย เห็นอาการสามสิบสองอันนี้จะเป็นกรรมฐานที่ใกล้เคียงอยู่จะพวกเดียวกัน พวกนี้จะให้ได้ผลสำเร็จแค่ ปฐมฌานเท่านั้น เอาแล้วทีนี้ต่อไป ที่ให้ได้ต่ำกว่านี้ก็มีอีก คือได้ไม่ถึงฌาน ได้แค่สมาธิที่ท่านเรียกว่าอุปจารสมาธิซึ่งจะได้พูดต่อไป กรรมฐานที่ให้ได้ผลแค่ อุปจารสมาธิคือสมาธิขั้นจวนเจียน ขั้นยังไม่แน่วแน่ยังไม่ถึงขั้นฌานนี้ ก็จะได้แก่อนุสติเจ็ดข้อแรก อนุสตินั้น ตั้งแต่พุทธานุสติมา ก็จะได้ แค่ อุปจารสมาธิเท่านั้น แล้วนอกจากอนุสติเจ็ดข้อแรกก็อุปสมานุสติพิจารณา ภาวะที่สงบจากกิเลสและความทุกข์คือนิพพานก็เช่นเดียวกันก็ให้ได้แค่ อุปจารสมาธิเท่านั้น แล้วก็อาหาเรปฏิกูลสัญญากำหนดหมายความเป็นปฏิกูลในอาหารก็ตาม จตุธาตุวัฏฐานกำหนดพิจารณาร่างกายว่าเป็นที่ประชุมของธาตุสี่ก็ตาม พวกนี้ได้แค่อุปจารสมาธิเป็นอย่างสูงไม่ได้ถึงฌานอันนี้ก็ต้องทราบไว้ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นท่านก็แสดงเหตุผลเหมือนกัน คือว่าสิ่งเหล่านี้มันต้องอาศัยการใช้ ความ พิจารณา ต้องใช้ปัญญาพิจารณาแล้วก็เป็นสิ่งที่ลึกซึ้ง เพราะนั้น จิตที่พิจารณากำหนดสิ่งที่ลึกซึ้งอย่างเนี้ย แล้วก็มีความกว้างขวางโดยการพิจารณาอย่างเรื่องนิพพานเนี่ยความหมายอะไรต่างๆนี่กว้างขวางมาก จิตที่จับอยู่กับสิ่งนี้ที่มีความกว้างขวางลึกซึ้งเนี่ย จะแน่วแน่ลึกลงในสมาธินี้ได้ยาก อุปมาไว้ว่าเหมือนเอาเรือ ไปจอดในกลางทะเลใหญ่ ทั้งกว้างทั้งลึก สมอนี้ยังไม่ถึงพื้น ยังไม่ถึงก้นทะเลหรือก้นมหาสมุทร เรือก็ลอย แม้จะจอดก็ไม่นิ่งสนิท เพราะฉะนั้นคนที่ทำสมาธิโดยอาศัยกรรมฐานจากพวกนี้แล้วก็ได้แค่อุปจารสมาธิ อย่างที่ดีขึ้นไปหน่อย ที่ได้ปฐมฌานเมื่อกี้ ก็ได้แก่เจริญอสุภสิบแล้วก็กายคตาสติ นั่นก็มีเหตุผลเหมือนกันบอกว่า เป็นอารมณ์ที่น่าเกลียดน่ากลัว ท่านบอกว่าอารมณ์ที่น่าเกลียดน่ากลัวนี้ ก็จะทำให้ใจ เข้าถึงสมาธิได้ ลึกซึ้งยาก ก็จะได้แค่ปฐมฌาน มีอุปมาไว้บอกว่า เหมือนเรือนี่แหละที่ไปจอด แม้จะจอดในที่ที่น้ำไม่ลึกเท่าไหร่อย่างในแม่น้ำแต่ถ้ากระแสน้ำเชี่ยว ก็จอดนิ่งได้ยากเหมือนกันอารมณ์ของอสุภะและกายคตาสตินั้น มันเหมือนกับน้ำเชี่ยว เพราะฉะนั้นก็ นิ่งสนิทได้แค่ปฐมฌาน อันนี้ก็ เป็นความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องขีดขั้นความสำเร็จที่กรรมฐานนั้นๆจะให้ได้ อันนี้สุดท้ายที่เหลืออยู่อันหนึ่งก็คืออรูปสี่ กรรมฐานนี้ได้บอกแล้วว่าเป็นเรื่องของอรูปฌานโดยเฉพาะ เป็นอารมณ์ เป็นภาวะในปฐมในอรูปฌานซึ่งเป็นขั้นสูงแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นของเฉพาะสำหรับอรูปฌานโดยตรงเท่านั้นคืออรูปสี่ก็เป็นเรื่องของอรูปฌานสี่ก็ตรงไปตรงมา ตกลงว่าที่เราน่าจะสนใจตอนนี้ก็คือว่า กรรมฐานอื่นสามสิบหกอย่างที่ให้ผลตามลำดับตั้งแต่สูงสุดมาจนกระทั่งได้แค่ อย่างต่ำได้แค่อุปจารสมาธิ นี้ในบรรดา ขีดขั้นความสำเร็จของกรรมฐานที่ให้สมาธิต่างๆนี้ก็มีข้อสังเกตพิเศษ ว่ากสิณสิบเนี่ยได้ให้ผลสำเร็จได้ถึงสูงสุดคือถึงครบฌานสี่ เช่นเดียวกับอานาปานสติ แต่ท่านบอกว่ากสิณสิบนี้ ให้ได้ฌานเร็วด้วย เพราะว่ามันเป็นของที่ หยาบชัดเจน เป็นของที่เป็นรูปธรรม แล้วก็กำกับจิต ได้ดีแล้วอาศัยอกสิณนั้นอาศัยการได้นิมิตด้วย การทำสมาธิอาศัย การได้นิมิต เมื่อเอากสิณมาเพ่งจ้องเนี่ยจะทำให้เกิดนิมิตได้ง่าย นิมิตที่ต้องการนี่เมื่อเราใช้กสิณจะทำให้เกิดได้ไวเมื่อเกิดนิมิตไว นิมิตนั้นไปถึงขั้นแล้วมันก็จะเกิดสมาธิที่ต้องการ แล้วท่านก็เน้นเข้าไปอีกว่าในบรรดากสิณทั้งหลายนั้นวันนกสิณ คือกสิณประเภทสีเนี่ยยิ่งช่วยให้ได้สมาธิไวกว่ากสิณอื่นๆทั้งหมดด้วยซ้ำอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตอาจจะเป็นด้วยเหตุนี้ในโบราณเราจึงได้ยินบ่อยว่า ชอบมีการเพ่งกสิณกัน คือทำสมาธิโดยใช้กสิณ นี่ก็เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในเมื่อกรรมฐานต่างๆเหล่านี้นั้น ให้ผลสำเร็จได้ไม่เท่ากัน ทีนี้เมื่อกี้เราเลือกกรรมฐานในตอนแรกเนี่ยเราอาจจะเลือกตามที่เหมาะกับจริตเพื่อช่วยจิตในขั้นต้นให้ได้สมาธิอย่างน้อยขั้นต่ำก่อน กรรมฐานที่เหมาะกับจริตของเรานั้น มันอาจจะนำเราไปสู่สมาธิได้ไวขึ้น แต่ว่ามันให้ผลสำเร็จไม่สูงทีนี้ในเมื่อเราได้ ผลสำเร็จขั้นต่ำๆสมาธิขั้นต่ำเราจะต่อยังไงเราก็ต้องเปลี่ยนกรรมฐาน ดังนั้นผู้ที่ต้องการ เข้าถึงสมาธิสูงขึ้นไป สูงกว่าที่กรรมฐานของตนจะให้ได้ผลได้ ก็จะต้องเปลี่ยนไปเอากรรมฐานอื่นที่ให้ผลได้สูงขึ้นไป อันนี้ก็เป็นเรื่องของขีดขั้นความสำเร็จที่กรรมฐานนั้นๆจะให้ได้ ซึ่ง ก็เป็นข้อพิจารณาหรือหลักเกณฑ์ในการเลือกกรรมฐาน